สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเดอะนัทคัทบอลเต็งทุกท่านครับ กับหน้า channel YouTube ตรงนี้ครับ ก็วันนี้ครับวันที่ 8 ธันวาคม 2566 ครับ ยังมีรายการฟุตบอลให้เลือกเชียร์พอสมควรเลยครับ และวันนี้ครับอีกหนึ่งคู่ที่ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะครับที่จะไม่พูดถึงเลยคงเป็นไปไม่ได้ครับ กับศึกกันโซซีรีอาครับในเวลา 02:45 นาทีครับ วันนี้ทีมลุ้นแชมป์นะครับอันดับ 2 ของตารางอย่างยูเว่ครับจะเปิดลังนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมแชมป์เก่าอันดับที่ 5 ของตารางอย่างนาโปลีครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ 5 เกมหลังสุดนะครับถ้าให้เรียนกันตาม Head to Head ที่มีสถิติบันทึกไว้นะครับนาโปลีทำได้ดีกว่ายูเว่อย่างเห็นได้ชัดเจนครับแต่ว่าความพร้อมและฟอร์มนะครับของยูเว่5 เกมหลังสุดต้องบอกว่าร้อนแรงสุดๆครับเพราะยังไม่แพ้ใครเลยครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุดครับ1เกมนะครับที่สะดุดเสมอเนี่ยก็สะดุดเสมอให้กับอินเตอร์มิลานแชมป์กลุ่มในปัจจุบันครับก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรครับส่วนทางนาโปลีเองครับต้องถือว่าหลังๆมาทรงบอลค่อนข้างที่จะหลุดลุ่ยเสียทรงไปพอสมควรเลยครับ5เกมหลังสุดเนี่ยแพ้ไปถึง3เกมครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นและออกผลเสมอ1เกมครับล่าสุดเนี่ยก็ยังโดนอินเตอร์มิลานนะครับบุกมาย้ำถึงถิ่น3-0ครับด้านความพร้อมของทีมครับวันนี้ครับยูเว่ครับก็มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแต่ก็เป็นหน้าเดิมๆครับคาดว่าจะไม่ส่งผลกระทบอะไรกับทีมครับและวันนี้ครับจะลงนะครับในระบบแผน 3-5-2 ครับและจะใช้หัวหอกนะครับที่ใช้ ลงล่าตะข่ายนะครับก็จะเป็นวลาโฮวิชครับ12 นัด 5 ประตูครับและก็มีเกียร์ซ่าครับ13 นัด 4 ประตูครับส่วนความพร้อมนะครับของทางผู้มาเยือนอย่างนาโปลีครับวันนี้ครับก็มีข่าวดีครับคาดว่าจะได้กัปตันทีมนะครับที่มีอาการบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมอย่างลอเรนโซนะครับพร้อมกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งครับคาดว่าวันนี้จะลงสนามในระบบนะครับ 4-3-3 ครับวันนี้ต้องมาดูกันครับว่าเจ้าบ้านอย่างยูเว่นะครับวันนี้ได้เล่นในถิ่นของตัวเองครับแต่เลทกำแพงต่างๆที่เปิดมาเนี่ยเปิดมาให้อย่างน้อยที่สุดนะครับวันนี้ยูเว่ต้องเบียดเอาชนะให้ได้อย่างน้อย1ตรงครับถึงจะมีเฮถึงจะแฮปปี้กันครับแต่ถ้ามาดูภาพรวมต่างๆในปัจจุบันกับฟอร์มนะครับผมมองว่าวันนี้ครับฟอร์มที่หลุดลุ่ยของทางผู้มาเยือนอย่างนาโปลีเนี่ยไม่น่าจะยันยูเว่ที่กำลังร้อนแรงไหวครับและ3แต้มของยูเว่วันนี้ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญเลยครับเพราะว่าวันนี้หากยูเว่เก็บชัยชนะในบ้านของตัวเองได้ครับก็จะขึ้นเป็นที่1ของกลุ่มนะครับทันทีครับเพราะว่าลงเตะก่อนอินเตอร์มิลานนะครับผมวันนี้ครับเชื่อว่านะครับยูเว่ครับเล่นในถิ่นของตัวเองมีความมั่นใจบวกกับฟอร์มที่กำลังร้อนแรงครับเมื่อเทียบกับฟอร์มของนาโปลีที่5เกมหลังถือว่าหลุดลุ่ยเลยครับวันนี้ครับคาดว่ายูเว่จะเบียดชนะ นาโปลีได้อย่างน้อยที่สกอร์1-0เป็นอย่างน้อยครับเพราะฉะนั้นใครชื่นชอบก็ไปกับยูเว่ได้เลยครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชื่นชอบในบทวิเคราะห์ของนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับหน้า YouTube นะครับผมแล้วก็ TikTok นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ครับรวมไปถึงแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับทั้ง3ช่องทางครับยังไงฝากติดตามกันด้วยครับและเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ